สวัสดีครับผมพบกันอีกแล้วช่องเต็มข้อสล็อตนะครับวันนี้เรามากับเกม Speed Winner นั่นเองเดี๋ยวพร้อมแล้วเราไปกันเลย เนี่ยมา3มือนะเดี๋ยวมาไล่ข้อให้ดู ไล่ที่100 บาทก่อนเลย เฮ้ยคูณ6มาโอ้โหเป็นคูณ12ไม่มีตัวเลย เฮ้ย มีคูณมาไหมเฮ้ยมีคูณ2มาอยู่สวยอยู่ โอเค รู้เรื่องเลย โอ้ยคูณ4เฮ้ย น่าอย่าเข้านะพ่อเอ้ยนี่ ไหลอีก คูณ13สัตว์ไปได้1,100แล้วเบ็ด100 บาท เฮ้ยทำเป็นเล่นมีคูณ8อีกเอาไหลอีกไม่ไหลละ เฮ้ย เฮ้ย60 บาทมีคุณมาไหม เฮ้ยวายมาก็ยังดี เอาคุณลงมาเลย เฮ้ย คุณลงมาแล้ว280ขอเปิดเทอร์โบเลยนะ เฮ้ย ทำเล่นนะเกมนี้ทำเป็นเล่นไปนะได้นะ แตกทีมีทีนะหัวใจไหมเฮ้ยหัวใจไม่มา โอ้โหพญาคุณ ไอ้ เคมาตรงนี้เลย วายมาเยี่ยมมากคูณมาเลยโอ้ยไม่มีคูณไม่มีคูณนี่เพลินเลยเนี่ย ไอ้ถุงมือโอ้ยถุงมือไม่มา เนาะ ไม่ได้แล้ว100ต้อง200เอ้ย อะไรได้เนี่ยเจว่ะ โอ้โหมาเจไม่มา เอา มาไหมคูณ2ไปที200 บาทท้วน เฮ้ย คิวมาเลย เฮ้ยเป็นไหวก็ยังดี คุณต้องมาแล้วเฮ้ยนี่ขอคุณตรงนี้เอ้ยคูณ5ก็ยังดี ซัดไปเต็มเต็ม 4,000 ครับผมเป็น200คูณไหลสวยๆเลย เอ้ย เจมาเลย ลายแบบนี้ต้องเจแล้วโอ้ย อีกตัวเดียว scatter อุ้ยไม่มาอีกตัวเดียวแท้ๆ เฮ้ยเจอนี่ไป อีกตัวเดียวอีกแล้ว มาไหม อุ้ยมาสิ ไป หมุนฟรี8 รอบนะครับผม หมุนฟรี8 รอบจะเกิดอะไรขึ้น อุ้ยคูณ3ไปก่อน เฮ้ยโอ้โหคนคูณ25แตกทีมีร้องอ่ะไป200อ่ะบอกเลย เฮ้ยคูณอีกแล้ว3 เมตรแตกได้แล้ว เฮ้ยไหวมา ไหลอีก ไหลไปอีก อุ้ยน่าจะเป็นคิว5,000เอาดิโอ้ดอกเดียวอิ่มเลย โอ้โห แตกได้แล้ว ไหลมา เอ้ยนี่มีคุณมาด้วยนี่ มีคุณ34ไป อะไร2,700โอ้โหเจไม่มาเลย โอ้โหตายคูณมาท้าย โอเคครับผมซัดไป 8,300 นะครับผมเบส200นั่นเองเข้า free spin ด้วย เอาเบส250อ่ะ โอ้โหไม่ไหลนะ400คูณมาไหมอุ้ยไม่มีคูณ เอ้ยนี่แหละคูณต้องมาแล้วโอ้โหถุงมือมาแทน อ้าวคูณ5นะครับไหลอีกโอ้โหไม่ไหลแล้ว250เท่าทุนเลย เฮ้ย ขอคูณเลย คูณ4ไปดิ800ไป เอ้ยหัวใจเอลงเลย เอ้ยเจว่ะ ไปคูณ3ครับเท่าไหร่337 บาท เอ้ย คูณ5ไป ยังกำไรนะครับผมยังอยู่ในช่วงกำไรนะ โอ้โห scatter สักที เอ้ยคูณ5อีกแล้ว ต้องแตกอลังการถึงจะรู้ เอ้ยมาแจ อุ้ยไม่มีคูณ เอา เอ้ย600ไปทีดิ คูณอะไรคูณ6 3,600โอ้ย เกินไปแล้ว ไอ้อีก ล้อมาทำไมเนี่ย อะไรเอ่ยเอ้ย10ไหลไปต่อคูณ3 300กว่าบาท333 บาทเอ้ย37 บาทโทษทีครับ นะปรับเบ็ด500เลย ไล่ข้อไปให้สุด250โอ้โหขาดทุนอยู่ ไหลตัวใหญ่ๆเลยดิ เอ้ยคูณ2ดิไป1,200โอเค400คูณ10มาอีกเอาดิมึง ไป4,000ร้อง มีร้องกัน เอาแล้ว โอ้โหหลายเล่นยากว่ะ เอ้ย1,600คูณมาดิโอ้โหมีคูณมือเอ้ย ไอ้คูณ5 750บิดพันไปเลยดูมันจะคูณเท่าไหร่วะ3,000ครับมีคูณมาไหม ของคุณตัวเดียวเอ้ยบวกไปอีกของคุณไหมโอ้โห4,200คูณไม่มี เอายังไงโอ้โหน่าจะเป็นถุงมือ เอาแล้วจะคูณแล้ว เอ้ยนี่ ไปดิคูณ6 12,000โอ้โห เอาไปอีกไปอีกไปอีกคูณ4ไป4,800อุ้ยออกมา30,000เองนะเนี่ย คูณ6ครับไหลอีกโอ้โหวายมาไม่ไหลหัวใจ เอ้ย ไหลไหมเนี่ยไหลแบบเนี้ยโอ้โหหัวใจมา ขอ scatter ทีนะ ไอ้คูณ7เอ้ยไหลต่อ ไหลไปก่อน วายมาไหลไปอีก คูณ9แล้วโอ้ย เอ้ยคูณ11ไปที38,000พอเลย เอามา30,000โอ้โหเนี่ยครับผมมา30,000ได้ไป73,000มีที่ไหนให้คนนี้ ทางแอดมินแจ้งผมมานะครับมีข่าวประชาสัมพันธ์ทางแอดมินแจ้งผมมาว่าเพียง add ไลน์ลิงก์ใต้คอมเมนต์ผมนะครับแล้วบอกว่ามาจากช่องเฮียหลีทางแอดมินจะมีเครดิตฟรีให้มีกิจกรรมมากมายที่แจกเครดิตและโปรโมชั่นอีกเพียบที่รออยู่นะครับผมเพียง add ไลน์ แล้วบอกว่ามาจากช่องเฮียหลีรับไปเลยครับผมสิทธิพิเศษมากมายนะครับ แล้วฝากเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับเพียงกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งนะครับเพื่อติดตามความเคลื่อนไหวและกิจกรรมดีๆทางผมนะ อย่าลืมนะครับ จิ้มลิงก์ใต้คอมเมนต์ จิ้มไปเลยบอกว่ามาจากช่องเฮียหลีรับไปเลยครับผม เครดิตฟรี ไม่ต้องฝากเพียงสมัครแจ้งรับเครดิตฟรีได้เลยอ่ะ สำหรับวันนี้ก็กำไรเกินตัวแล้ว โอเคนะครับฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ